สี่ครับ ได้จัดหมอลำที่กำลังได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ ด้วย
อันนี้คือฉากเล่นเทิงเวทีครับพี่น้องครับ
ท่านนายกสมานพร้อมด้วยทีมงาน นะครับวันนี้ได้จัดหมอลำให้พี่น้องเบิ่งกันเป็นมหากุศลครับเพื่อสมทบทุนนะฮะให้กับอปพลและอสม เทศบาลตำบลห้วยเรือของพวกเรานะครับฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแฟนๆ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่เดินทางมาอย่างมากมาย นะครับตอนนี้บัตรหน้าเวทีเรามี นะครับเทศบาลห้วยเรือเทศบาลตำบลห้วยเรือตรงนี้นะครับก็ ตอนนี้ท่านนายกกำลัง จัดหางบประมาณมาจัดภูมิทัศน์ นะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ จากปีนี้ฮอดปีหกสิบเจ็ดพี่น้อง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับสวดสวดในเทศบาลตำบลห้วยเรือนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครบเครื่องที่สุดของอีสานใต้นะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและเราจะได้มี รับชมรับฟังผลงานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจากหมอลำที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ อาจจะเป็นได้ทุกปีพี่น้องมากกว่าครับ ฮะ ครับมาก็โตเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติท่านนายกและหลายท่านนะครับก็จะขึ้นบนเวทีเข้าสู่พิธีการวันนี้สามทุ่มตรงนะครับสามทุ่มตรงเรามาเปิด หูเปิดตาพบกับความสนุกนะครับกับหมอลำยอดนิยมแห่งประเทศไทยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยเฉพาะตอนนี้
เขาจอดทางคุณตัว มาหลายเครื่องแท้
น้องอุ๋งอิ๋งนะครับนางเอก
จัก
ของวงนะครับกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ถ่ายมิวสิกด้านหลังนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้กลับมานะครับ
เอาคนละมุม
สำหรับเทศบาลห้วยเรือของพวกเรานะครับท่านนายกสมานยังไม่หยุดนิ่งตรงนี้นะครับ จะนำงบประมาณมาปรับภูมิทัศน์รอบบริเวณเทศบาลห้วยเรือ ของตำบลห้วยเรือตรงนี้นะครับให้เป็น
เขาลบกล้องแต่ว่า
สถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ครบวงจรตอนนี้สนามแข่งรถ
แต่ว่าลบไปพุ่นกล้องเขาอยู่พุ่น
มอเตอร์คอร์สหรือว่าสนามแข่งรถวิบากเกิดขึ้นแล้วนะครับที่นี่เทศบาลตำบลห้วยเรือและก็จะมีอีกหลายๆสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ครับ ว่าอย่ารบกวนเวลาพี่น้องนะครับมือนี้ โดนๆสิริมีเธอหนึ่งถือว่าเป็นงานแรกนะครับของปีหกเจ็ดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเดินทางมาจังหวัดอุบลอำเภอเขื่องในเป็นงานแรกครับ นะฮะสวดๆเลยพี่น้องสวดๆครับช่วงนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับก็จะขอเชิญ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้าสู่พิธีการเปิดทำการแสดงให้กับพี่น้อง ที่มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ได้สนุกสนานกันนะครับท่านแรก ขอเรียนเชิญท่านสสขวัญใจมหาชนของจังหวัดอุบลราชธานีของพวกเรานะครับขอเรียนเชิญท่านสส วุฒิพงษ์นามบุตรครับสวัสดีพี่น้อง และ ท่านนายกนะครับผู้มีแต่ให้ครับขอเรียนท่านนายกสมานทวีศรีครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยเรือ ท่านสจ จักรพันธ์ทวีศรีนะครับ
เปลี่ยน
ท่านสจสมศักดิ์บุรุสิทธิ์
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวจะจะได้ออกครับคนนี้
ท่านรองนายกนะครับท่านอภิรักษ์นามบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านพลเอกสุวิทย์ล้วนจอหอผู้กำกับ
ดึกมือครับจะมือดึกเอาดึกเอาเนาะ
สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใน
ตัดผมมาอีกตั้งหากโว้ยไปเลยดึกเอาดึกเอาอ่ะ
และ คณะบริหาร
สิบแปด
สมาชิกสภาเทศบาล
ที่แปดชิปแล้ว
ตำบลห้วยเรือทุกท่านครับ
เรายังสู้ได้อีก
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร
สิบแปดคลิปยังสู้ได้อีก
ตำบลเขื่องในทุกท่านขอเรียนเชิญเลยครับ
เอาได้อยู่ดอกยี่ห้าเอา
ประมาณยี่สิบ
ขอเรียนเชิญครับ มาครบ มาครบหมู่นะครับวันนี้ เชิญทุกท่านเลยนะครับ
ถ่ายทำ เอ็ม วี ครับพี่น้องครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเป็นนายตำบลของเราส่วนส่วนต้อนรับท่านกำนันพิชัยทวีศรีด้วยนะครับ พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรตำบลเขื่องในทั้งสิบสองหมู่
โอ้กรรมการมาเปิดงานเรา
โอเคสู้ใจรับถ่ายตอนนี้เลย อันนี้หนูทำ
คือว่าเป็นหมู่พระเอก ของความบ่
อ่านี่คือ ผู้นำตำบลเขื่องในของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตร
ป้าดบ่ว่าเพิ่นเด้เพิ่นแต่โดนแล้ว
ท่าน นายกเทศมนตรี
เจบีพักผ่อนแหน่แต่แต่ไทย
ป้าดเจ้าได้เจ้าได้จะคลิปแล้วน่ะ
คณะผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภา
โอ้กำลังได้แปดคลิป
ตามอีหลี
เทศบาลท่านสจ
สิบแปดเท่านะ
บ่แปดสิบคลิป
นะครับนี่คือ
เออแม่นอยู่เนาะ
เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ
ครับ
เฮ็ดไว้ถ้าฟังจากวางสิ
ท่านแรกนะครับวันนี้ ก่อนที่ จะให้ท่านประธานได้เปิดทำการแสดงนะครับแต่ผมได้ขอเรียนเชิญท่าน นายตำบลของเรานะครับท่าน พิชัยทวีศรี ได้กล่าวนะครับ กับเรื่องของกฎกติกา นะครับของตำบลของเราขอเรียนเชิญท่านกำนันครับ
นี่มื้อละสามคลิปก็พอใจแล้วล่ะ
ก่อนอื่น ตื่นเวทีพี่น้องเลย
บ่อยากเข้ากับคุ้มพ่อ
ครับเรียนท่าน สสวุฒิพงษ์นามบุตร
กีบพ่อกินเขาอย่างเดียวไทยเอา
นะครับท่านมหาวิทยนายกเทศมนตรีตำบลห้วยเรือ
ใช้ว่ากินข้าวอย่างเดียว ได้คลิปละเจ็ดแปดหมื่นเด้
พร้อมทั้ง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล
เบอร์
ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน แพทย์สวด้วยนะครับ
คือเปิ้นเบิ่นแท
ซึ่งวัน้นี้นะครับพี่น้องครับผม ไม่เคยเปิดงาน หรือไม่เคยมากล่าวในเวที
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
ขนาดนี้นะครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลท่าเรือโดยการ
ไดมอนด์แสดงเป็นพระเอกครับ ฉากนี้
ขับเคลื่อนงาน
ฉากสิเอานางเอกขึ้นเวที
ท่านสมสมาน นะครับพร้อมทั้งทีมงานท่านประธานสภาบุญโฮมศรีสัน นะครับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหน้าก็คือ ประธานอสม อปพรพร้อมคณะนะครับซึ่งวันนี้เป็นการจัด มหกรรมคอนเสิร์ตเพื่อหาเงิน สมทบกองทุนอปพรและและอสมนะครับ สิ่งที่ อยากฝากนะครับสำหรับผมเองพร้อมผู้นำท้องที่
โอ้แม่บีก็สู้คัก
ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสอง
ฮะ
แม่บีก็สู้
หมู่บ้าน
โอ
คัก
แพทย์สว้ผู้ช่วยนะครับ
ขาลีบเพิ่นแล้ว
นะครับกติกาของหมู่บ้าน นะครับซึ่งวันนี้
สิซื้อยาวิตามินมาให้วันเจ้าของนอนดีซั่น
ซึ่ง พวกเราได้ทำ
นอนกินข้าวแล้วก็นอนนี่แหม
อัน
เอ็ม โอ ยูร่วม
เลยบ่ว่าเจ้าของเมียเลยว่าเจ้าของเฮ็ดงานหลายแล้ว
ยากลุ่มตอนนั้นเออยากลุ่ม
พื้นที่หมู่สี่หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองและหมู่ห้า
เจ้าของเมีย
เบิ่ง
ยากลุ่ม
นะครับ
มีคดีกับกูอยู่มึงอย่าเว้า
พื้นที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของหมู่ห้าบ้านสว่าง
มึงร้อยทายกูเดี๋ยวกูสิเอามึงคืนอยู่ ร้อยทายเฮานอนแหม
โดยการนำของท่านผู้ใหญ่
มื้อหลังนี้ซื้อยา
อนันตสิทธิ์บุญสิงห์ พวกเราเรียกชื่อเล่นก็คือผู้ใหญ่หนองนะครับซึ่งพวกเราก็มีบทกติกาในการ
เดี๋ยวพากันเปิดงานแล้วครับพี่น้องครับ
ดูหมอลำนะครับ เรื่องการทะเลาะวิวาท พวกเราไม่ให้เกิดนะครับ
เอางอมึงถือเอาเพราะได้ปวดแขน
ถ้าเกิดแล้ว ก็มันก็นำไปสู่ น้องนุ่งที่มาเล่นก็มีผลกระทบกับ
เน็บดัก
ต่อครอบครัวในเรื่องของการปรับไหมนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอให้
อ้าว
คนปลดเกษียณ
โอ้ม่วนหลาย
นะครับ
ปล่อยเพลงใหม่ลูกสาวหลาวันที่
ทั้งสามหมู่เป็นเจ้าภาพ
สิบแปดนะครับเด้อพี่น้องกับ สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ
น้องๆพี่ๆบ้านสว่างหมู่ห้าเป็นเจ้าภาพขอให้เป็นเจ้าภาพที่ดี
รอแชร์รอติดตามรอให้กำลังแรงใจได้เลยนะครับ
นะครับ
เพลงอย่างรู้จักว่า
ดูแล น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เดินทางมาจากต่างบ้านต่างอำเภอ พวกเราเองก็ มีวัฒนธรรมเดียวกัน ขอให้พวกเรารักกันนะครับกระทบกระทั่งในเรื่องของการ ดื่ม ผมก็เชื่อได้ว่าพวกเรา